สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิดา ศรีสุขจิตรจรูญ รหัสประจำตัว 62123301016 คณะวิทยาลัยนิเทศศาสตร์ สาขานิเทศศาสตร์วารสารศาสตร์ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานสังคมไทยในบริบทโลกในหัวข้อ การแสดงถึงอัตลักษณ์ความเป็นไทยค่ะ
วัดช้างล้อม อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย วัดช้างล้อม เป็นโบราณสถานสำคัญ ตั้งอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย มีเจดีย์ทรงลังกาที่ตั้งอยู่บนฐานประทักษิณรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีช้างปูนปั้นเต็มตัวล้อมรอบ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อโดยรอบฐานทั้งสี่ด้าน รวม 39 เชือก หมายถึงโพธิปักขิยธรรม 37 ประการ ซึ่งเป็นธรรมอันเป็นเครื่องหมายการตรัสรู้ ประกอบกับวิมุตติสองประการ ตั้งอยู่ภายในกำแพงเมืองเกือบกึ่งกลางตัวเมืองศรีสัชนาลัย บริเวณที่ราบด้านเชิงเขาพนมเพลิงด้านทิศใต้ ในแนวเดียวกันกับวัดเจดีย์เจ็ดแถว นักวิชาการสันนิษฐานว่า วัดช้างล้อมนี้น่าจะเป็นวัดเดียวกันกับที่ปรากฏในศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง พ่อขุนรามคำแหงทรงให้ขุดเอาพระธาตุขึ้นมาทำบูชา และฝังลงในกลางเมืองศรีสัชนาลัยก่อนก่อพระเจดีย์ทับลงไป สถาปัตยกรรม โบราณสถานที่สำคัญ คือ เจดีย์ประธานทรงลังกา ตั้งอยู่ภายในกำแพงแก้วสี่เหลี่ยมจัตุรัส โดยมีซุ้มประตูทั้ง 56 ทิศ ประตูด้านหน้าและประตูด้านหลังเป็นทางเข้าออก ก่อเป็นกำแพงศิลาแลงหนา มีการเล่นระดับที่ซุ้มประตูอย่างสวยงาม สำหรับประตูด้านข้าง ก่อเรียงอิฐศิลาแลงปิดไว้เป็นประตูตัน เจดีย์ประธานทรงลังกาขนาดใหญ่ ตั้งอยู่บนฐานประทักษิณรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซ้อนกันหลายชั้น มีทางเดินเป็นบันไดขึ้นไปยังชั้นบน โดยรอบเจดีย์มีช้างปูนปั้นเต็มตัว ประดับโดยรอบฐานทั้งสี่ด้าน ด้านละเก้าเชือก ยกเว้นด้านหนึ่งซึ่งเป็นบันไดทางขึ้นมีเพียงแปดเชือก และที่มุมมีช้างขนาดใหญ่ประดับอีกสี่เชือก รวมเป็น 39 เชือก ช้างเชือกใหญ่ที่อยู่มุมเจดีย์เป็นช้างทรงเครื่อง มีลวดลายปูนปั้นประดับที่คอและข้อเท้าสวยงามกว่าช้างที่ฐานสี่เหลี่ยม ปัจจุบันช้างปูนปั้นได้ผุพังเป็นส่วนใหญ่ เหลือที่เห็นเป็นรูปหัวช้างอยู่จำนวนไม่กี่เชือก แต่ยังคงแสดงออกถึงความงดงามของประติมากรรมสมัยสุโขทัยอย่างเต็มที่ ช้างปูนปั้นที่วัดช้างล้อม ในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย มีลักษณะเด่นกว่าช้างปูนปั้นที่วัดอื่นๆ คือ ยืนเต็มตัว แยกออกจากผนัง มีขนาดสูงใหญ่เทียบเท่าหรือใหญ่กว่าช้างจริง เบื้องเจดีย์ประธานมีบันไดสองชั้นขึ้นสู่ลานหน้าเจดีย์ เหนือฐานประทักษิณมีซุ้มพระพุทธรูปประทับนั่งปางมารวิชัย 20 ซุ้ม โดยส่วนใหญ่ได้ผุพังไปหมดแล้ว ยังเหลือที่สมบูรณ์เพียงไม่กี่องค์ เหนือบริเวณองค์ระฆังขึ้นไป เป็นบัลลังก์ก้านฉัตรประดับด้วยพระรูปพระสาวกปางลีลา ปูนปั้นเป็นแบบนูนต่ำ จำนวน 17 องค์ นอกจากนั้น วัดช้างล้อมยังมีวิหารที่อยู่ด้านหน้าเจดีย์ประธาน นอกนั้นเป็นวิหารขนาดเล็กสองหลัง และเจดีย์รายอีกสององค์ ขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ